ฝันและคิดไปไกลแต่ว่าปัจจัยบางคนไม่มีจุดประสงค์เป็นพิษเป็นภัยแค่สู้ต่อไปทำมันให้ดีมีกี่ทางสู้แค่ไหววินิจฉัยมันให้ดีโดนคำสาปเหมือนคุณใสพ่ออยู่ไหนมึงไม่มีฝันและคิดไปไกลแต่ว่าปัจจัยบางคนไม่มีจุดประสงค์เป็นพิษเป็นภัยแค่สู้ต่อไปทำมันให้ดีมีกี่ทางสู้แค่ไหววินิจฉัยมันให้ดีโดนคำสาปเหมือนคุณใสพ่ออยู่ไหนมึงไม่มีเกิดแล้วเดี๋ยวก็ตายจะแน่แค่ไหนก็เล็กกว่าโลงคนมันเกิดมาจากความเงียบไม่ต่างจากดินที่มาจากโคลน ใครอยากระบายอยากตะโกนเป็นวัฏจักรไม่จบสิ้นเบื่อที่ต้องดิ้นกับความเป็นคนรถยนต์กี่คันที่วิ่งอยู่บนถนนยังชนกันตายคนลำบากรวยจนขัดสนปะปนกันไปในระหว่างที่สับสนถามตัวเองจะทนทำไมคิดว่าหวานแต่กลับขมแต่ไม่มีผลไม่มีกำไรขึ้นบันไดมันก็ต้องเหนื่อยลำบากกว่าตอนลงมันก็ต้องสู้ต้องวัดให้มันประจักษ์เป็นกว่าเป็นก่อนคมตอนที่ลำบากให้ยอมทนมันดีกว่ามานอนสมคนบางคนได้แดกแต่น้ำอยากให้มึงผ่านมาลองชม เกิดแล้วเดี๋ยวก็ตายจะแน่แค่ไหนก็เล็กกว่าโลงคนมันเกิดมาจากความเงียบไม่ต่างจากดินที่มาจากโคลน ใครอยากระบายอยากตะโกนเป็นวัฏจักรไม่จบสิ้นเบื่อที่ต้องดิ้นกับความเป็นคน ชนหรือถอยถ้าเกิดปัญหาถึงแม้จะลองทำขุดลงไปถ้าเจอแต่หินก็ขุดจนกว่าจะเจอกับทองคำอยากรู้ว่าแข็งหรือนิ่มมึงก็ต้องหยิบมาลองกำคนรวยมีสิทธิ์จะฆ่าชีวิตแต่เสือกไม่ผิดทำนองทำมีสิทธิ์สงวนกูครองมันตำรวจบางส่วนนั่งรอตังมีบางคดีรอลงอาญาจะจับวันไหนก็รอฟังสังคมก็ป่วยเป็นสังคังผู้นำก็ห่วยที่สำคัญกูเอาความคิดเห็นมาเล่าไม่รู้จะเศร้าหรือขำมัน เกิดแล้วเดี๋ยวก็ตายจะแน่แค่ไหนก็เล็กกว่าโลงคนมันเกิดมาจากความเงียบไม่ต่างจากดินที่มาจากโคลน ใครอยากระบายอยากตะโกนเป็นวัฏจักรไม่จบสิ้นเบื่อที่ต้องดิ้นกับความเป็นคน ฝันและคิดไปไกลแต่ว่าปัจจัยบางคนไม่มีจุดประสงค์เป็นพิษเป็นภัยแค่สู้ต่อไปทำมันให้ดีมีกี่ทางสู้แค่ไหววินิจฉัยมันให้ดีโดนคำสาปเหมือนคุณใสพ่ออยู่ไหนมึงไม่มีฝันและคิดไปไกลแต่ว่าปัจจัยบางคนไม่มีจุดประสงค์เป็นพิษเป็นภัยแค่สู้ต่อไปทำมันให้ดีมีกี่ทางสู้แค่ไหววินิจฉัยมันให้ดีโดนคำสาปเหมือนคุณใสพ่ออยู่ไหนมึงไม่มีเกิดแล้วเดี๋ยวก็ตายจะแน่แค่ไหนก็เล็กกว่าโลงคนมันเกิดมาจากความเงียบไม่ต่างจากดินที่มาจากโคลน ใครอยากระบายอยากตะโกนเป็นวัฏจักรไม่จบสิ้นเบื่อที่ต้องดิ้นกับความเป็นคน เกิดแล้วเดี๋ยวก็ตายจะแน่แค่ไหนก็เล็กกว่าลองคนมันเกิดมาจากความเงียบไม่ต่างจากดินที่มาจากโคลน ใครอยากระบายอยากตะโกนเป็นวัฏจักรไม่จบสิ้นเบื่อที่ต้องดิ้นกับความเป็นคน เกิดแล้วเดี๋ยวก็ตายจะแน่แค่ไหนก็เล็กกว่าลองคนมันเกิดมาจากความเงียบไม่ต่างจากดินที่มาจากโคลน ใครอยากระบายอยากตะโกนเป็นวัฏจักรไม่จบสิ้นเบื่อที่ต้องดิ้นกับความเป็นคน